ก็อีกคลิปหนึ่งนะคะที่ป้าก็มาถ่ายคลิปคุณลุงทำงานนะคะ ตอนนี้พักเบรกนะคะ ตอนนี้พักเบรกป้าก็เลยเข้ามา ถ่ายที่ห้องทำงาน สวัสดีค่ะคุณลุง คุณลุง ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ก็นะคะ มารบมารบกวนคนทำงานแต่เขากำลังพักนะคะ ตอนนี้ป้าก็เลยเข้ามาดูคุณลุงหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเห็นคุณลุงบอกว่านั่งทั้งวันก็เหนื่อยอยู่นะคะ
โอ้ยบ่เฮ็ดหยังแฮ่งเหนื่อยเนาะบ่ขยับเขยื้อน
เอออันนี้ต้องลุยสวนใช่ไหมคะ
เฮ็ดเวียกก็ยังไคอยู่เด้
ต้องลุยสวนคุณลุงต้องลุยสวนทำไมมานั่งอยู่แบบนี้ เออแต่สามวันนี้ก็ต้องนั่งอยู่แบบนี้นะคะ ไม่ได้ลุยอะไรเลยนะคะ ลุยสวนก็ไม่ได้ลุย ก็เลย แต่ก่อนที่จะมานั่งอยู่ที่นี่สามวันก็เหมือนที่ป้าป้าเคยเล่านะคะ แต่ว่าป้าไม่ได้เอาคลิปลงนะคะ งานนั้น แล้วก็ลุยการอบรมกันทั้งทางออนไลน์ทั้งทางไม่ออนไลน์นะคะ มีแบ่งกลุ่มย่อยพี่น้องก็ทั้งวันเหมือนกันนะคะ ตอนนั้น แสดงว่าก็ต้องเป็นห้าวันรวดเลยสำหรับคุณลุงนะคะ กับการทั้งเตรียมงานแล้วก็ทำงานสำหรับป้าเปียกไม่มีวันพักนะคะ ก็ยังทำอยู่ตลอดนะคะ ตอนนี้ก็มาดูคุณลุงบ้างนะคะ ป้าก็มาถ่ายคลิปบ้างนะคะ ดูว่าคุณลุงหายไปไหน ทำไมไม่มาขึ้นไลฟ์ช่วยป้าเปียกนะคะ ก็หายมาอยู่ตรงนี้เองนะคะ หายมาทำงานอยู่ที่นี่นะคะ มาประชุม ประชุมกับพี่น้องเยอะนะคะ หลายท่านที่เข้าร่วมประชุมแต่ว่าเป็นทางซูมนะคะ มันก็เลยมองไม่เห็นพี่น้อง เขาก็จะดูเห็นหน้ากันได้ยินเสียงกันแค่ในจอคอมนะคะ อันนี้ป้าก็มาถ่ายตอนที่คุณลุงพักนะคะ ถ้าเวลาที่เพื่อนประชุมกันก็คงไม่ได้เข้ามาถ่ายได้นะคะ ยุคโควิดนะคะ นี่ยุคโควิด การทำงานยุคโควิดก็จะง่ายๆนะคะ ก็ก็ก็ดีอย่างหนึ่งไม่ได้เดินทางไกลไม่ต้องเอ่ออะไรมากมายอยู่ที่ในห้องของใครของมันนะคะ ห้องของใครของเราก็ทำงานไปอยู่หน้าจอคอมของใครของเราไปนะคะ ก็เห็นกันได้ทางนี้แหละ เอ่อทาง
เชิญ <coughs> ทุกท่านเข้าที่ประชุมนะครับ สิบนาที เชิญเข้ามานะครับ
ตอนนี้คุณลุงก็จะเริ่มอีกแล้วนะคะ ป้าก็คงต้องออกไป รอข้างนอกอีกนะคะ เดี๋ยวป้าคิดว่าเดี๋ยวป้าไปขึ้นไลฟ์รอคุณลุงก่อนดีกว่า ขึ้นไลฟ์สดบ้าง เดี๋ยวป้าหามุมก่อนนะ หาไปหามุมดีๆก็จะไปขึ้นไลฟ์ ทักทายพูดคุยกับพี่น้องของเพื่อนนะคะ
เชิญครับทุกท่านนะครับเข้ามาห้องประชุมนะครับ เพราะว่าเราจะเข้าสู่การ โหวตนะครับ เราจะเข้าสู่การโหวตนะครับ สำหรับประเด็น การรายงานของท่านเหรัญญิกนะครับในวาระที่แปดนะครับ
โอเค เดี๋ยวป้าก็คงจะต้อง
พิจารณาให้
สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เหรัญญิก นะครับ ของสรท พ้น